ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตร จบโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยตลอดโครงการสามเณรได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระอาจารย์และพระพี่เลี้ยง ที่ได้เมตตาให้สามเณรได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ตามแบบอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้จะเป็นเด็ก แต่เมื่อได้บวชเรียนแล้ว ก็ถือได้ว่าสามารถเป็นเนื้อนาบุญ ตอบแทนพระคุณของบิดาและมารดาได้ นอกจากนี้สามเณรยังได้ปฏิบัติกิจวัตรกิจกรรมของสามเณรทั้งสวดมนต์ปฏิบัติธรรม ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยม เพื่อให้สามเณรได้ฝึกเป็นสามเณรที่ดี เป็นเหล่ากอของสมณะ เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากนั้นสามเณรทุกรูปได้ลาสิกขา พร้อมทั้งได้ประกอบพิธีส่งคืนลูกแก้ว สู่อ้อมกอดของพ่อแม่และผู้ปกครอง โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ โดยเฉพาะผู้ปกครองที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของบุตรหลาน ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนเยาวชนผู้เข้าร่วมโครงการ ต่างตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับตลอดโครงการนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะในชีวิตประจำวันค่ะ